โลกของเราประกอบด้วยอาณาจักรเจ็ดแห่ง
แต่เรื่องร้ายก็เกิดขึ้นกับการให้พรแห่งดวงอาทิตย์ในอาณาจักรดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
โอ้ไม่นะถ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไปเราต้องแย่แน่
ไม่ต้องห่วงเรายังพอช่วยได้ ฉันว่า
เรามาช่วยคนอื่นกันเถอะ
その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかカバー。とにかく一歩そらりと二歩目三歩進んでダダッとダッシュ。ついてない日があったとしてもカリリコンペトで気分リセット。 Never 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 ever ever give up。ミルミルミルステッププリンプリンプリンセス。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかカバー。その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。とことんプリンセスよ。
ตอน ฝูงแมลงจู่โจมปาร์ตี้เจ้าหญิง
นี่ดอกไม้เธอเหรอ ใช่ มันดูไม่เหมือนกันเอาซะเลยล่ะ
นึกภาพไม่ออกว่าจะจัดออกมาเป็นยังไง
นั่นสินึกภาพไม่ออกว่าพวกเธอจะทำยังไงกับต้นไม้พวกนั้นน่ะ ลองคิดดู
ต้องออกมาดีแน่พอเมอร์
อะอะไรนะ นั่นอาเทซ่านี่
อาเทซ่า
โอ๊ะ
เธอต้องทำได้ดีแน่
ฉันห่วงว่าเธอจะบาดเจ็บจากไฟวันนั้นหรือเปล่านะ
ไม่จำเป็นต้องห่วงฉันไม่ยอมให้เรื่องไร้สาระหยุดฉันได้หรอกนะ
อ้าวว้าวสวยจังเลย
สำหรับปาร์ตี้คืนนี้เหรอ
แล้วเธอจะจัดดอกไม้ยังไงเหรอ
จะต้องยอดเยี่ยมแน่เลยบอกหน่อยสิ
เสียใจไว้คราวหน้าตอนนี้ฉันมีงานเต็มมือเลยล่ะ
ฉันจะถือให้ครึ่งนึงนะ มามะอ้าวว้าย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 
ยุ่งมากต่างหากเล่าโถ่
ว้าย ไม่ยุ่งเกินไปสำหรับเพื่อนหรอก
เทนนามาจัดดอกไม้ให้สนุกกันเถอะนะ
นะอาเทซ่า
นี่อย่ามายุ่งกับฉัน
เออเออเออ
ฮะ
อุ้ย
เออเออเจ็บ
ไฟน้ำดูสิ
เออ
ไม่เป็นไรนะ
เออไม่เป็นไรอยู่แล้วล่ะ
เออ ไม่คือฉันขอโทษจริง
ๆต้องปฐมพยาบาลนะ
เออไม่ไม่เป็นไร อาเทซ่าไม่ต้องห่วงหรอกนะ
เธอน่ะอาจจะคิดถึงแต่เรื่องงานปาร์ตี้เท่านั้นน่ะ
เออ
อาเทซ่า
ฉันบอกแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน
ดูเหมือนว่าเราทำให้เธอโกรธอีกแล้ว เธอจริงจังมากด้วยชนะงานปาร์ตี้เจ้าหญิงปล่อยเธอไปเถอะ
เจ้าหญิงควรใส่ใจความรู้สึกคนอื่นด้วยสิพอเมอร์
ไรไรค่ะไรค่ะไรไรค่ะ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 
ปาร์ตี้จะเริ่มแล้วพอเมอร์เจ้าหญิงไปแต่งตัวกันก่อนเถอะพอเมอร์
โอ๊ยลืมไปเลยเราสายสำหรับงานแล้ว
ตอนเนี้ยฉันคิดถึงแต่ปาร์ตี้เจ้าหญิงเท่านั้นเองล่ะ
เสร็จจนได้ลูกแม่
ว้าวสวยจังเลย
เอาเทซ่า
โอ้
ลูกเกิดมาเป็นเจ้าหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจงมั่นใจ แล้วก็ภูมิใจด้วยนะ
ค่ะ ฉันทุ่มเทมากมายเพื่อปาร์ตี้เจ้าหญิงครั้งนี้ วันนี้ ฉันจะพิสูจน์ว่าฉันดีที่สุด
อยากให้ฉันทำลายงานไหม ว่ายังไง
ฉันวางแผนเจ๋งๆมาแล้วล่ะ
จริงหรือเปล่า
ฉันจะปล่อยฝูงแมลงหิวโหยที่ชอบกินพันไม้ทุกอย่างในนี้แต่ฉันปล่อยฝูงแมลงทั้งหมดนี่ระหว่างงานปาร์ตี้ดึงนึกภาพสิ
เออ
แล้วเจ้าหญิงแฝดก็จะต้องใช้พลัง Prominence ถึงตอนนั้นเราก็ลงมือ
เข้าท่าโปเชะ
แผนของเราจะต้องสำเร็จแน่นอนไม่พลาด
สร้างความโกลาหล
แย่แล้วฉันต้องบอกพี่ชายกับคนอื่นเรื่องนี้ทันทีเลย
เฮ้ยเสียงอะไรดังตุ๊บ
เฮ้ย
เสียง
เออเจ็บจังเลย
เออเสียงนี่เองเจอตัวแล้ว
นายสองคนไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้พวกนายลอยนวลหรอก
โอ้เหรอแต่ก็อีกแล้วนะในเมื่อเราจะทำลายปาร์ตี้อยู่แล้วอยู่ที่นี่แล้วเงียบว่าจะดีกว่านะน้อง
อ้าวเดี๋ยวเปิดประตูใครก็ได้เฮ้ยใครก็ได้ข้างนอกช่วยด้วยพี่ชายพี่ชาย ด้วยสิ่งนี้ฉันภูมิใจเปิดงานปาร์ตี้เจ้าหญิงครั้งที่ห้า
ฉันแน่ใจว่าข้าหลวงนั่นน่ะ จะต้องจับตาดูปาร์ตี้เจ้าหญิงด้วยแน่แต่ที่ไหน
ปาร์ตี้เริ่มขึ้นในที่สุด
ตื่นเต้นจังเลยพอคิดว่าพวกเขาจะจัดดอกไม้แบบไหน
อันนี้อะไรอ่ะ
それは美しい花さ、危険なほど美しい、まるで <laughs> 僕のようさ。 <laughs> とろけてゆくよ、僕の心はまるでウツボカズラに飲み込まれたように、ようさ、そのようさ、その通りさ。
จะว่าไงดีอ่ะ
คิดไหมว่าคราวนี้เขาก็ว่าอีกแล้วล่ะ
だけど一枚欠けた花びらはどこへ行ってしまったの。
นะฮะพวกนั้น นึกแล้วเชียวต้องมีแผนชั่วแน่
เช็ด มีอะไรเหรอจ๊ะ
เปล่าครับ
เรามาเริ่มด้วยการจัดดอกไม้จากเจ้าหญิงทั้งหลายกันเลย
ครับ ไม่ดีเลย จะไปจากโถงเฉยๆไม่ได้ให้ตายสิ ทำไงดี
ขอโทษที่ให้รอ ขอให้เพลิดเพลินกับการจัดดอกไม้จากเจ้าหญิงแห่งโลกมหัศจรรย์ที่ล้วนต้องการได้ครองตำแหน่งสุดยอดเจ้าหญิงดอกไม้ และเราจะเริ่มจาก เจ้าหญิงมิลกี้ นี่เรียกว่าเกี๊ยวแสงจันทร์ ขอเชิญทุกท่านลองชิมดอกไม้เหล่านี้ด้วย
ว้าวดอกไม้พวกนี้ทำจากเกี๊ยวเหรอ
ไม่เคยเห็นดอกนี้มาก่อนเลย
ขอฉันดอกหนึ่งสิงะ ง่ายอะไร
ดอกไม้เหมาะกับมิวกี้มากเลยอะ
จริงด้วย
เฮ้ยเห็นอาทิซ่าบ้างไหม
เอ๊ะ อ๋อ
เธอไม่อยู่ในห้องรอเธอเตรียมตัวสำหรับการจัดดอกไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเธอไม่มาปรากฏตัวเธอจะต้องแพ้อีกอะ
อาเทเจ้าไม่อยู่เหรอ
เธออาจจะโกรธแล้วก็ถอนตัวไป
แต่เมื่อกี้ก็ยังจริงจังมากอยู่เลยแปลกมากๆเนาะ
นั่นน่ะสิ
ไปหาเธอกันเถอะ
ได้
เราจะกลับมาพอหาเธอเจอแล้วมิกกี้รอเราที่นี่นะ
บาบู
มิวกี้
มิวกี้
เป็นอะไรไปอ่ะมิวกี้ฮะเป็นอะไรไป
บาบูบาบู
เอางั้นเหรอ
บาบูบาบูบาบู
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วล่ะ ท่านแม่คิดว่ามิวกี้กินลูกกวาดมากเกินไปอ่ะลูกจะพาไปหาพยาบาลหน่อยเดี๋ยวกลับมานะครับ
เออได้จ้ะ
ขอบใจมิวกี้เธอช่วยฉันสบโอกาสลงมือแล้ว ถึงฉันจะเป็นเจ้าชายแต่ฉันทำอะไรไม่ได้ ฉัน ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ
อาเทซ่า
เธออยู่ไหน อันเทซ่า
เจ้าหญิงไฟเจ้าหญิงเรน
เจ้าชายไบรท์
ไบรท์เห็นอาเทซ่าแถวนี้บ้างไหม
ไม่มีอะไรเหรอฮะ
ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหนนะสิ
อาจเกิดบางอย่างขึ้นกับอาเทซ่า
ฮะอาเทซ่าเหรอ
เอ๊ะทำไมเจ้าชายไม่ไปร่วมงานปาร์ตี้เจ้าหญิง
เออเออคือ ถ้าอยากจะบอกอะไรเรื่องอาเทซ่า
คือที่จริง
อีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมฉันไม่เคยรู้เวลาเกิดเรื่องอย่างนี้เลยอ่ะโธ่
ต่อไปการจัดดอกไม้โดยเจ้าหญิงลีโอเน่แห่งอาณาจักรเมราเมรา
ดูพวกเขากำลังเพลิดเพลินแล้วกัน
และจะเพลินยิ่งขึ้นด้วยนี่
ได้เวลาเปิดมาแล้ว
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเปิด
โอ้โหตะกแตนปะตะกาจะออกมาจากกล่องนี่แล้วกินดอกไม้จนหมดงานปาร์ตี้ก็พังทลาย
แต่เมื่อกี้ใครถามมาเนี่ย
จริง ก็ง่ายๆนะ แผนของนายน่ะ จบลงแล้วล่ะรู้ตัวไหม
อีคลิปอีกแล้วถึงว่าเสียงหล่อเชียวฝากไว้ก่อน
หยุดนะ
ฝันไปเถอะ
วาย เบรกเล็กเล็กเล็ก
โ
อ้ย วาย
สองคนนี้
สอนแนมอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย หนีกันต่อหยุดเร็ว
เราต้องจับพวกเขา
หยุดนะ
อีคลิปส์
หนีไปกันแล้วโพโม
ขัดจังหวะเราทำไมอ่ะ
จะจะจัดการพวกเขาเอง แต่วันนี้ขอร้องอย่าใช้ซันนี่รูสอีกนะ
ทำไมล่ะ
ไม่มีเวลาอธิบายตอนนี้หรอก
นี่เดี๋ยว อุ๊บโอ๊ยขอโทษ
กล่องนี่สองคนนั้นทิ้งเอาไว้นี่
ระวังนะโพโม
แปลกจังกล่องนี่เบาจังเลย
อะไรเหรอ
ฮะ กลีบกุหลาบโพโม ฮะ เอาเทซ่าหอบกุหลาบพวกนี้ก่อนหน้านี้โพโม
กุหลาบอันเทซ่าเหรอ
ถ้างั้นทำไมอยู่นี่
เอาเทซ่าอาจจะถูกสองโจรนินจานี่ลักพาตัวโพโม
อาเทซ่า
ได้ยินฉันไหม
เธออยู่ไหน
อาเทซ่า ไปอยู่ไหนนะอาเทซ่าเนี่ย
ถ้าประประตูนี้ไม่ล็อกจะ เฮ้ย ถ้าฉันขอโทษพวกเธอ ฉันก็จะไม่อยู่ในสภาพนี้ ไม่ฉันต้องหาทางบอกคนอื่นๆเรื่องแผนการทำลายงานปาร์ตี้เรื่องเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นกับปาร์ตี้ ใครอยู่บ้าง
เออ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวนะฉันว่าฉันได้ยินเสียงอาเทซ่า
จริงนะ
ใช่คิดว่ามาจากทางนั้น
และบัดนี้การจัดดอกไม้โดยเจ้าหญิงจากอาณาจักรเทนเทน
โอ้
สวยมากเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นกับอัลเทซ่านะ
หยุดอยู่นั่น
คิดว่าฉันจะหยุดเพราะนายบอกเหรอ
เออเออ
อัลเทซ่า
ว่าอย่าขวางทาง
อย่าขวางทาง ลงมือ
ได้เลยหาเรื่องเองนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะได้เกิดขึ้นนี่หนีดีกว่า
ได้เลยพี่
หยุดพวกเขา จะทำอะไรอ่ะ
สองคนนั้นเป็นใครอะฮะ พวกเขาคอยป้วนเปี้ยนเจ้าหญิงไฟกับเจ้าหญิงเรนพวกเขาจะทำอะไรตอบฉันมา
นายขัดจังหวะฉันหลีกไป
อะไรนะบังอาจพูดอย่างนี้เหรอ
ขอบคุณ และปรบมือต้อนรับเจ้าหญิงเมโลจากอาณาจักรฝน
มาดู เวลาสิ้นหวังต้องใช้หนทางสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย หอย เฮ้ย เฮ้ย ได้โปรดหวังว่าจะมีคนเห็น
ถัดไปจะเป็นตาอาเทซ่า เอาละในฐานะสมาชิกทีมแพ้ฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
และชมจัดดอกไม้ของเจ้าหญิงอัลเทซ่าแห่งอาณาจักรเพชรพลอย
เจอเทซ่าหรือยังอ่ะ
หวังว่าเธอจะมาทันนะ
โซฟี
เจ้าหญิงโซฟีเหรอเออทำไมเธอ
หม่อมฉันสลับกับเจ้าหญิงอัลเทซ่าเพคะ
สลับเหรอ
เพคะเพราะหม่อมฉันเป็นห่วงว่าถ้าจัดดอกไม้หลังจากเจ้าหญิงอาเทซ่าเสน่ห์ของมันก็จะด้อยลงหม่อมฉันจึงตัดสินใจสลับ
คิดว่ามาจากตรงนี้
แต่ไม่มีใครเลยนะ
ตรวจดูรอบๆก่อนจะดีกว่านะพอมา
เราน่าจะใช้พลังโพมิเนนซ์
แต่อีคลิปส์เตือนเราเป็นพิเศษว่าไม่ให้ใช้นะ
ใช่ หรือว่ามันเกี่ยวอะไรกับกล่องนี่นะ
ทำไมไม่ลองเปิดดู
เดี๋ยวก่อนเราต้องหาอัลเทซ่าเจอก่อนสิ
จริงด้วย
เจ้าหญิงจะพลาดปาร์ตี้ทำไมรีบหาให้เจอพอมอ ฮะ ไฟเรนเอ้ย
มีอะไรเหรอพ่อมอ
พอมอ มีเบาะแสที่นี่แน่นอนพอมอเจ้าหญิงอัลเทซ่าต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลย
โอ๊ยพอมอ
ไม่นึกว่าพอโมจะตายซะแล้วพอโม
กุหลาบเหรอ
หรือว่าจะเป็น
ฉันอยู่นี่ ช่วยฉันออกไปหน่อย
เธออยู่นี่ อาเทซ่า
เอ้ยพวกเธอช้าจังเลยจะให้ฉันรอนานแค่ไหนเนี่ยมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้เลย
อย่างเงี้ยน่ะเหรอ
อุตส่าห์ช่วยเธอนะเนี่ย
เฮ้ยกล่องนั่น
ฮะเอากล่องเนี้ยของเธอเหรอใส่อะไรเอาไว้อะ
อย่าเปิดอย่า โอ้เจอ
อะไร
อ้า
เจ้าชายควรทำอย่างนี้เหรอ
ระวังตัว เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
และการจัดดอกไม้จากเจ้าหญิงอัลเทซ่าแห่งอาณาจักรเพชรพลอย
อาเทซ่า
เธอมาไม่ทันแน่เลยอ่ะ
ต้องไม่เป็นอะไรแน่ไม่มีใครทำร้ายเธอได้หรอกเชื่อเถอะ
โอ้โห
นี่คือ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันรู้สึกตื่นเต้นเนอะ
เฮ้ยอะไรกันนะ
ว้ายหมาพยศ เฮ้ยพิเศษที่สุดเลย
ฝูงแมลงจะกินดอกไม้ระวังดอกไม้ของพวกเธอ ระวังด้วย
อาเทซ่า
ไปกับเรนด้วยเหรอ
บาบู ดอกไม้อาเทซ่า
ขอบใจที่ขวางทางฉัน ป่านนี้สองคนนั้นหนีไปแล้วเราจะทำยังไง
อะไรนะ ฮะเจ้าหญิงมิกกี้ เออมีอะไรเหรอ
คิดว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้นที่ปาร์ตี้แน่
ๆว่าไงนะ
ตาเจ้าชายแล้ว
จี พี่
เธอมาได้เวลาจริงๆ
บาบู บาบูบาบูบาบู
ได้เข้าใจละ ฉันจัดการเอง
โอ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
แมงหวี่หรือเปล่าหมดกันไม่ใช่ไม่ใช่อืม
โอ้ย
กัดดีวะ
โอ้โอ้โอ้ยปาร์ตี้ฉันจะเป็นลม
นี่เป็นงานที่สำคัญมากที่อาเทซ่าต้องชนะกินไม่ได้นะกินไม่ได้
วุ่นวายกันใหญ่แล้ว
ตายแล้ว
ใครเชิญมาล่ะเนี่ยเอา
อาเทซ่า
อาเทซ่าเจ้าหญิงไฟเจ้าหญิงแรน จะหยุดมันยังไงดีอะทำไงดีเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
อีคลิปเหรอคุณเอเหรอ ผมอยากโตขึ้นเป็นเหมือนคุณจังเลย
เราปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยสองคนใช้พลังของเธอแก้ไขเรื่องนี้หน่อยสิ
ฮะ เออคือที่จริงมัน
เราไม่รู้จะทำยังไง
พูดเรื่องอะไรกันพวกเธอมีพลังแต่ไม่อยากจะทำอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ
ฮะเออใช่เราต้องทำสิ่งที่เราทำได้
ได้เลย
ทำกันเลย ไฟไฟไฟ
เรเรเรน พลัง Prominence แรงโฉม ทวินทวิงเกิลบลูมิช ได้โปรดช่วยดอกไม้ ที่พวกเธอเพิ่งทำน่ะน่าทึ่งมากเลยนะ
ใช่ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆอ่ะ
อาเทซ่า ไม่เป็นไรนะ
ว้าวเจ้าหญิงไฟเจ้าหญิงแรงจริงๆด้วยเหรอยอดเลยอ่ะ
บาบู
เลวร้ายที่สุดเลย
อ๋อฝ่ายแปลกใจกับความตะกละของฝูงแมลงพวกนี้
เออฉันรอดอกไม้ให้บานตั้งนาน
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องรอ ขอโทษจริงๆที่เกิดเหตุวุ่นวายไม่คาดฝันระหว่างปาร์ตี้ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีฉันขอประกาศว่าสุดยอดเจ้าหญิงดอกไม้ปาร์ตี้เจ้าหญิงครั้งที่ห้าคือเจ้าหญิงโซฟี
ฮะฉันเหรอ ทำไมอ่ะฉันทำอะไรอ่ะ
เพราะเธอคอยปกป้องดอกไม้ของเจ้าหญิงอัลเทซ่ารวมทั้งสลับลำดับจัดดอกไม้ความมีน้ำใจ เจ้าหญิงดอกไม้จึงเหมาะกับเธอที่สุดเลยด้วยละนะ
ยินดีด้วยนะโซฟี
เธอทำได้แล้ว
ขอบใจเธอแต่ จากนี้ไปฉันจะไม่ใช่สมาชิกกลุ่มแพ้กับอาเทซ่าอีกแล้วล่ะแย่จัง
โอ๊ยพูดดีไปเถอะไว้คอยดูคราวหน้าจะได้รู้กัน
คราวนี้ ฉันช่วยอะไรไม่ได้เลย
ยอดเยี่ยมมาก
เออ ผ้าพันแผล
เอาล่ะผลึกฟอร์ทูเลตเช็ค เออ ไม่ตอบสนองอาจกำลังซ่อมบำรุงพม
กำลังซ่อมบำรุงเหรอ
มีงี้ด้วยเหรอ
คราวนี้ปัญหาคือเจ้าหญิงหาโอกาสมาที่จะใช้พลัง Prominence ไม่ได้อะพอมอถ้าใช้มันก่อนหน้านั้นเหตุการณ์อาจไม่วุ่นวายขนาดนั้นก็ได้พอมอ
สงสัยจังว่าเราจะรู้วิธีใช้มันไหมเนี่ย
น่านะสิ โอ้ย เซ็ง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 
อะไร
เซ็ง
โอ้ยสักวันเจ้าหญิงจะต้องฟื้นทักษะนะ
เซ็งใช่ไหมเลยเซ็งเซ็ง
ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方、ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりし
ようね。日差し浴びて花は咲くよ、素敵な笑顔。そうよ私たちも広がる花笑っていよう。不思議な星、双子の姫、おしゃばなおしゃれファンタジー。キラキラ星夢ならゆらゆら星恋ルンルン、仲良しでもライバル。いたずらなら大好き、おまじないをかけましょう、お日様のステージ。ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方、ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。
จะทำยังไงกันดีฉันแปลงโฉมไม่ได้
อะไรเนี่ยทำไมทำไม
เจ้าหญิงแห่งโลกมหัศจรรย์ตอนต่อไป
อย่าแล้วอย่าแล้ว
เราแปลงโฉมไม่ได้ นั่งผ่อนคลายให้สบาย และท้ายที่สุด
หมูนี้ไม่ขยันเรียนเลย
แต่เธอต้องทำดีที่สุด มาดูของนำโชคทวิงเคิลกันเถอะ จัดดอกไม้ไว้ที่โต๊ะสิ และจะมีโชคเสมอ